ณ ขณะนี้บริษัทเครดิตฟองซิเอ Sbey จำกัด หรือว่าสินเชื่อ Sbey เขาจะมีอยู่ 3 สินเชื่อด้วยกันหลักๆ นั่นก็คือสินเชื่อเพื่อบริโภค สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย แล้วก็สินเชื่อเพื่อธุรกิจ โดยทั้ง 3 สินเชื่อก็มีความแตกต่างกันตามชื่อของสินเชื่อ และในวันนี้แนะนำเป็นสินเชื่อเพื่อบริโภค เพราะว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์กับคนทุกคนอย่างแน่นอน สินเชื่อ Sbey หรือสินเชื่อเพื่อบริโภค ในส่วนที่แนะนำจะเน้นในเรื่องของเอาไปใช้เพื่อในการใช้จ่ายต่างๆ โดยไม่ได้มีวัตถุประสงค์ จะให้คุณเอาไปใช้เพื่อดำรงชีวิตเพียงอย่างเดียว ฉะนั้นสินเชื่อในวันนี้ จะเป็นการให้กู้ยืมเงินสำหรับบุคคลธรรมดาที่ประกอบอาชีพเป็นลูกจ้าง หรือทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งเขาเองก็จะมีการคิดดอกเบี้ย 2 แบบด้วยกัน คือแบบแรก MLR หรือร้อยละ 8.9% ต่อปี แล้วก็แบบที่ 2 คิดแบบ MRR หรือประมาณร้อยละ 8.3% ต่อปี ซึ่งจะให้เวลาในการผ่อนชำระยาวนานขึ้น ตั้งแต่ 12 เดือน สูงสุดที่ 30 ปีด้วยกัน และจะบอกว่าการกู้เงินใดๆ อยากให้คุณกู้เงินนั้นมาแต่พอจำเป็นเท่านั้น ในส่วนของ Sbey เอง เขาก็จะมีโปรแกรมคำนวณสินเชื่อให้คุณได้ลองคำนวณค่าใช้จ่ายดูก่อน เผื่อว่าคุณจะได้รู้ตัวเองว่า คุณจะได้วงเงินมียอดผ่อนที่มันจำเป็นต่อการใช้เงินหรือไม่ ยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปขอสินเชื่อเพื่อบริโภค คุณขอยอดกู้อยู่ที่ 20,000 บาท แล้วก็เลือกผ่อนที่ 12 เดือน โดยให้เขาคิดอัตราดอกเบี้ยในแบบที่ 1 ก็คือ MLR ซึ่งจะอยู่ที่ 8.9% ต่อปี ฉะนั้นยอดผ่อนชำระต่อเดือนของคุณ จะอยู่ที่ประมาณ 226 บาทเท่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นให้คุณเข้าใจนะ ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีการขอกู้เงินจริงเข้าไป อัตราดอกเบี้ยอะไรต่างๆ เหล่านี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แล้วถ้าคุณจะขอสินเชื่อจริงๆ คุณต้องแน่ใจเลยนะว่า คุณเป็นบุคคลธรรมดาที่มีบัตรประชาชน มีทะเบียนบ้าน ถ้าคุณมีสลิปเงินเดือน คุณก็เอามา แต่ถ้าคุณไม่มี คุณก็ใช้บัญชีธนาคารย้อนหลัง 6 เดือนต่อเนื่องกันก็พอ แล้วถ้าเกิดคุณมีหลักทรัพย์ล่ะ ยิ่งดีไปใหญ่เลย เพราะว่าคุณจะได้วงเงินที่เยอะขึ้นมากๆ เช่น คุณมีโฉนดที่ดิน มีใบเสร็จผ่อนดาวน์หรือว่ามีใบจองที่ดิน รวมไปถึงคุณมีสำเนาซื้อขายที่ดิน คุณเอามาได้ แต่ถ้าคุณยังสงสัยอยู่ว่าคุณจะใช้อะไรได้บ้าง คุณโทรไปพูดคุยกับเขาก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกจะพูดคุยกับเขา อยากให้เขาส่งข้อมูลมาให้คุณแบบออนไลน์ หรือว่าคุณอยากจะให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ก็ตามสะดวก